สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิงฐานคนมีไฟนะครับ เป็นฐานพลังงานแสงโซล่าเซลล์นะครับ ผลิต พลังงานไฟฟ้าโดยใช้พลังงานแสงพระอาทิตย์นะครับ ปั่นเครื่อง ไฟนะครับ ดูดน้ำจาก submerse นะครับ จากบ่อบาดาลนะเนาะ เป็นพี่น้องมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับบ่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนนะครับ สามารถใช้ได้ตลอดนะครับ
เนาะ
ยโส
อ่า เพิ่นยโสอยู่แต่ว่าเพิ่นมาทางอยุธยา
โอ้
เอออ่าเพิ่นเพิ่นเขยยโสนะครับบ่ค่อยยิงแต่ว่าอยู่ยโส
ละเอียดอยู่ไกลก็จังเว้าลาว
กับกับพ่อได้แน่อยู่ครับ อืม อ่าแผงก็โหไปแล้วนะครับเนาะการสังเกตคร่าวๆนะครับบ่ต้องไปซับซ้อนบ่ต้องไปหยังเห็นหน้าตาแล้วหูเลยนะครับแต่บ่แน่ใจกับเมืองสีแต่บ่แน่ใจอีกกับเมืองข้างหลัง นะครับอ่าแต่ว่ามันจะไปงงกับแผงตัวรุ่นใหม่แต่ว่าเป็นหยังจังให้เมืองสี แผงอยู่ที่ติดตั้งที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ mono mono half cell อ่า เครื่องเครื่องแผ่นนะบางเครื่องแผ่นด้านล่างด้านบนกับเหตุงานนะครับอันนี้คือคุณสมบัติพิเศษของมันอ่าเขาเรียกว่า half cell นะครับไม่เต็มแผงนะครับ อ่าบ่ว่าบ่เต็มแผงมันซื้อมาเต็มแผงแล้วเฮ็ดไฟเครื่องหนึ่งเลยครับคือกรณีครึ้มแดดครึ้มฝนนึกว่า อ่ามันยังทำงานอยู่
ครับเอาโฮมเครื่องหนึงก็ทำงาน
มัน ครับ จบไปแล้วอย่างหนึ่งอุปกรณ์โซลาร์เซลล์อ่าถือว่าหัวใจหลัก นะครับ เป็นตัวแปลงพลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้ากระแสตรง นะครับกระแสตรงตรงจังไหนนะครับ ตรงแบบแบตเตอรี่นะครับ อ่าเขาเขาสิคุ้นเคยกับแบตเตอรี่กระแสตรง แดงเป็นบวก ดำเป็นลบนะครับคุ้นเคยนะครับ แบตเตอรี่หลายรุ่นก็จะ เป็นสัญลักษณ์นะครับอันนี้มา สิบยี่สิบกว่าปีแล้วอ่าตั้งแต่สมัยเรียน สังยนต์
ตัวนี้ถ้าเฮาชาร์จกับแบตเฮาบ่ได้ใช้พวกไดโอดพวกกันแปลงบ่ครับ
อ่ามันมีตัวซอยอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ถึงนะครับ อ่า สมัยก่อนเป็นไดโอด อ่า กันกลับกันไฟย้อน
ตัวอย่าง
ครับไฟย้อนไดโอด ใส่ได้กับไฟ ดี ซี นะครับอ่า สังเกตนะครับเนาะ แดงดำ อ่าทีนี้อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ Control Charger ตัวควบคุมการชาร์จนะครับให้ชาร์จได้คงที่ให้ปริมาณอ่า แม่นยำนะครับ หน้าที่แรกก็คือช่วยควบคุมการชาร์จของแบตเตอรี่ อันที่สองอ่าจ่ายกระแสไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้ อ่าป้องกันการย้อนกลับ จากแบตเตอรี่ ไปสู่แผงในเวลากลางคืน อ่าหลักการเดียวกับไดโอด มันไหมครับมันจะร่วมเข้าไปอยู่นี่หมดแล้ว อ่าป้องกันการต่อผิดขั้ว ป้องกันการฟ้าผ่า อ่าจะเป็นอันตรายกับอ่าอุปกรณ์ของเขาพอมาปุ๊บมัน ตัดเลยหรือบ่ตัดกับใหม่ก่อน ครับหลักการเดียวกันนะครับก็สมัยก่อนอ่าที่นี่ control charger เนี่ยตัวควบคุมการชาร์จเนี่ยมันก็จะมีสองแบบ นะครับแบบ พี พี อ่า พี พี เอ็ม วี กับ พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่าซึ่งการทำงานก็จะแตกต่างกันไปนะครับอ่าระบบตัวนี้เป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่า การประมวลผลอ่าการสั่งจ่ายการอ่าตัดไฟเนี่ย ก็ประมวลด้วยระบบดิจิตอล นะครับแบตเตอรี่หมด ในระดับที่ต้องชาร์จมันก็สั่งให้แบตเตอรี่ไอ้สั่งสั่ง ไฟจากโซลาร์เซลล์เนี่ย
เขาตู้แท้
อ่าเข้าสู่การชาร์จนะครับแบตเตอรี่เต็มตัวนี้สั่งตัด มันจะผลิตมาเท่าไรก็สั่งตัวนี้บ่ปล่อย ครับบ่ปล่อยเข้ามาเพราะว่าแบตเต็มแล้ว ซึ่งเขาบ่มีการใส่งานในโหลดอื่นแค่เก็บไว้นะครับสิบ่คือน้ำน้ำก็ยังมีระบบตัดมีลูกร้อยเห็นบ่ครับ อ่า อ่าเมื่อวานนี่เห็นบอกว่า สร้างเขาบอกว่าซื้อแบตมาเพิ่มเพราะนะมัน นี่ผลิตได้หลายอยู่ เออไฟใส่ลูกเดียวกับพ่อแล้วแต่ว่าไปซื้อแบตมาเพิ่มเพื่ออย่าง เห็นบ่ครับ อ่าก็คือถ้าไม่จำเป็นเกินความจำเป็นว่าต้องไปซื้ออย่างมาเพิ่มมันเป็นภาระนะครับเราต้องลดค่าใช้จ่ายนะครับจากที่พ่อเพียงได้
น้ำไหลตลอดเลยครับนี่ไหลดีแห้ง เดี๋ยวจากซัมเมอร์ตัวนั้นนะครับบ่อบาดาลเนาะ บาดาลดู ใส่พลังงานแสงนะครับพลังงานแสงโซล่าเซลล์นะครับ แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ดูดน้ำให้ไหลลงมานี่ ทั้งแดดดีทั้งไหลดีครับ ระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงนะครับ น้ำไหลดีมากเลยครับ
ละเอียดขึ้นนะครับละเอียดขึ้นให้ความแม่นยำให้ความเที่ยงตรงแล้วก็ให้พลังงานเพิ่มขึ้น นะครับเพิ่มขึ้นก็ก็ตัวนี้ตัวนี้อาทิมาสิบจ่ายสิบ อ่าตัวนั้นมาสิบอาทิจ่ายสิบห้านะครับซอย อ่าชาร์จให้เร็วขึ้น ครับอ่าเร่งอ่าคือว่าชาร์จชาร์จหน่อยชาร์จเร็วนะครับอ่าแต่ราคาก็ กระโดดไปอีกเท่าโตนะครับอาจจะแพงขึ้นแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่การผลิต อ่า อ่าที่นี่ ครบสี่อย่างเลยครับโซล่าเซลล์หมดเลยเด้ มูมีอย่างไรมีแค่นี้ครับมีแผงแผงเปลี่ยนพลังงานจากอ่าแสงอาทิตย์นะครับพลังงานความร้อน มาผ่านตัวควบคุมการชาร์จ ลงแบตเตอรี่ นะครับ แล้วกระจายออกโหลดจ่ายออกอุปกรณ์อุปกรณ์พวกนี้เขาหาซื้อง่ายๆไว้สำหรับตัดระบบในการ service นะครับการต่อนะครับ control charger มีอยู่สามชุด นะครับ standard เลยสามชุดไม่ว่ายี่ห้อใด มันจะมีรูปสัญลักษณ์ไว้ให้เราเฮาเรียบร้อยนะครับบวกเป็นบวกลบเป็นลบอ่าเขาต่อเขาได้เลย นะครับไม่ต้องย่านหลงอ่าชุดแรก ต่อจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ อ่าสองขวดนะครับโซล่าเซลล์บวกกับเขาบวก ลบกับเขาลบ อ่า ชุดที่สองรูปแบตเตอรี่นะครับต่อลงแบตเตอรี่ บวกกับบวกลบกับลบนะครับคุณแม่ยังต่อเองได้เลยคันหูจักบวกกับลบ เห็นบ่ครับ อ่า ชุดที่สาม
แดงเขาแดงดำเขาดำ
อ่ารูปหลอดไฟหรือว่าโหลดพลังการใส่งานนะครับเขาก็ต่อออกไปใส่งานได้เลยอ่ามีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับในการต่อ control charger ก็คือ เขาต่อขวดแบตเตอรี่ก่อน เพื่อจะให้กล่อง control เนี่ยจำ ขนาดแบตเตอรี่ นะครับเมื่อเขาต่อแผงเข้าไปแล้วมันก็จะบอกว่าแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะ อ่ายี่สิบสี่โวลต์นะ มันจะสั่งใจให้มันถูกระบบเพราะว่า control ตัวนี้อ่า control charger ตัวนี้ มีหลายบริษัทหรือว่าหลายรูปแบบเนี่ยที่เขาออกมาเป็นทั้งสองระบบคือสิบสี่เอ้ยสิบสองโวลต์กับยี่สิบสี่โวลต์นะครับ แล้วก็ปริมาณก็ตามอ่าแผงเข้ามาจะเป็นสิบแอมป์ยี่สิบแอมป์ อ่าสี่สิบแอมป์ห้าสิบแอมป์ก็แล้วแต่โหลดแผงเข้ามานะครับก็เลือกใส่นะครับอ่าที่นี่ มาแล้วไฟ นะครับสิบสองโวลต์ครับ ไฟสิบสองโวลต์ใช้งาน โซลาร์เซลล์มีอยู่แค่นี้ เขาบ่ต้องไปใส่ระบบอื่นเลยอุปกรณ์สิบสองโวลต์มีเยอะแยะนะครับ มีเยอะแยะ นะครับ อ่าที่นี่ พัดลมอ่ากันทด อ่าอันนี้ก็สิบสองโวลต์นะครับเห็นว่า บวกเข้าบวกลบเป็นลบถ้าหากเข้าเฮ็ดอยู่บ้านนะครับบ่ได้ย้ายบ่ได้ย้ายจุดพัดลม อ่าเขาสามารถต่อเข้าสวิตช์เลยก็ได้ปิดเปิด นะครับเขาตัดเขาดัดแปลงเขาต่อเข้าระบบเก็บสายให้เรียบร้อยถ้าเขาต้องการ ย้ายจุด อ่าจากห้องนอนมีพัดลมตัวเดียวประหยัด ย้ายเข้าห้องนอนออกมาระเบียงนะตอนกลางวัน นะครับเขาก็อาจจะซื้ออุปกรณ์มาเสริมนะครับ อ่า เขาต่อขั้วเรียบร้อยแล้วนะครับต่อขั้วเรียบร้อยเขาก็แค่แค่เสียบบ่มีผิดพลาด นะครับอ่าสิบ่คือกับหมู่นี้ ไฟกระแสสลับมันแตกแตกต่างกันก็คือสามารถสลับไปได้ไปมาบ่มีสีบอกให้เฮาฮู้ แม่นบ่ครับ อ่ามีมีสายไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านที่บอกสี มีบ่ครับเคยสังเกตบ่ มีเทามีดำ ดำแต่ส่วนใหญ่เห็นบ่ครับ อ่าที่บ่บอกคือ ดี ซี นะครับเนี่ยคือว่าเพียงว่ากระแสสลับกระแสตรง อ่าอ่าหลายคนอาจจะบ่ฮู้ นะครับคุณแม่คุณยายคนไหนอาจจะบ่ฮู้เอ้ยยังไฟตรงไฟก็สลับ อ่าไฟ เอ ซี ไฟ ดี ซี คือหยัง บ่ครับอ่านี่ให้เข้าใจคือกันแสสลับก็คือบ้านนะครับ เนี่ยหมดแล้ว
ฐานคนมีไฟนะครับ ระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงโซล่าเซลล์หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นโครงการอบรมของทาง ธนาคารธกสนะครับ อบรม smart farmer ลูกค้าพันธุ์ใหม่เนาะ เน้นการใส่นวัตกรรมเทคโนโลยีมาประยุกต์ใส่ในการเกษตรนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งฐานเรียนรู้ คนมีไฟ
นะครับอ่าเขาก็ต่อคือกันแปลงไฟจากสิบสองโวลต์เป็นสองร้อย ยี่สิบโวลต์นะครับด้านเข่ากับมีบวกลบให้เราต่อง่ายๆกับดำแดงคือกัน อ่าสัญลักษณ์ standard เลยครับมาจาก อ่า หลายปีแล้วนะครับ นะครับแต่สิแปลง เปิด นะรุ่นใหม่จะเป็นดิจิตอลอย่างดีเลยจอดิจิตอล อ่ามีบอกอันนี้รู้สึกว่าพลังงานลดลงแล้วบ่ได้ชาร์จ เริ่มแดด แดดลดแล้วเมื่อเช้าอยู่สิบสามอยู่มีสีฟ้าอยู่สองขีด อ่าอันนี้ลดลงแล้วเหลือสิบสองโวลต์ เมื่อเช้าสิบสี่อยู่นะครับบ่มีการชาร์จแบตเตอรี่ นะครับ เราก็เปิดไฟบาท นะครับ พัดลมเปิดพร้อมกันเลย ครับ เพิ่มแค่อุปกรณ์ตัวเดียวมาถามว่าสิเอาขนาดไหนเขาก็เมืองว่าเขาสิใส่ไฟ หน่อยหลายปานไหนเขาก็มาคำนวณนะครับคำนวณว่าไฟใส่ จักวัตต์ นะครับอ่าอันนี้ห้าร้อยวัตต์ อ่า ตัวแปลงไฟเนี่ยมันมีสองระบบนะครับ มีสองระบบ อาจจะต้น ถือเลยถือเลยเออ ว่ามันหนักผมไม่อยากถือ กับหนักก็กันหลายอ่าตัวของอาจารย์ทศเป็นแบบ pure pure sine wave อ่า pure sine wave เนี่ยก็เป็น แปลงมาแล้วเนี่ยเป็นคลื่นเดียวกับไฟไฟบ้านเลย นะครับกับไฟบ้านคืออะไรแต่ว่าลักษณะไอการทำงานของมันเนี่ย อ่าของคลื่นเนี่ยมันจะเป็นคลื่นเดียวกับอ่า ไฟบ้านสองร้อยยี่สิบโวลต์ลักษณะเดียวกัน
กระแสสลับ
อ่ากระแสกระแสสลับแบบเต็มเพิ่นวัตต์เต็มภาษาสร้างอันนี้วัตต์เต็มอ่าสิเต็ม สองพัน คือบ่เต็มกับ กับบ่เป็นหยังนะครับใส่สำหรับพวกอ่า กำลังไฟใส่เชื่อมได้ตู้อินเวอร์เตอร์ก็เชื่อมได้ อ่าแล้วก็พวกมอเตอร์พวกแอร์
พวกนี้เกียร์พวก
ครับอ่าหินเจียมูนี่ยังใส่ได้อยู่ครับคันวัตต์ธรรมดา อ่าพันวัตต์นั่นซอเลยวัตต์ได้แต่ว่า ตู้เชื่อมเนี่ยคันใส่มูนี่สิบ่บ่ไหว มันสิวูบ กับ สามพัน ผมลองมาแล้ว นะครับทั้งเร่งเครื่องทั้งเร่งหยังเนี่ยวูบ
ผมก็ดีเลย
อ่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ผมยังได้ลองอยู่แต่ว่าสามารถเชื่อมได้เพราะว่าวัตต์มันสิเต็มกว่า อ่า ก็ตัวเนี้ยถ้าหากว่าใส่งานจริงเนี่ย หารสาม เอาเลขกลมๆอ่าหารสามห้าร้อยเหลืออยู่ประมาณร้อยกว่า นั่นคือวัตต์ใส่งานจริงนะครับอันนี้เขาสิเลือกก็คือว่า เขาใส่ไฟจากวัตต์ ให้เพื่อไว้ นะครับจังเขาใส่ห้าร้อยวัตต์ เขาอาจจะซื้อตัวละพัน พันวัตต์หรือพันห้า นะครับก็ต้องเบิ่งชนิดขันตัวนี้เขาก็บ่ต้องเพื่อหลาย พอวัตต์มันเต็ม ครับตัวนี้ก็เพื่อไปอีกสามเท่า นะครับเป็นอ่า modify เพิ่น modify อันนี้ pure sine wave นะครับราคาก็สิแตกต่างกันตัวนี้ก็สิหนักแน่หนักถึงน้ำหนักหนักเงินตัวนี้ สองพัน วัตต์อยู่ประมาณ ห้าพัน เกือบ หกพัน นะครับตัวนี้พันกว่าบาท นะครับอุปกรณ์ไม่แค่นี้ อ่าที่นี่
แผงโซล่าเซลล์นะครับผลิตพลังงานแสงโซล่าเซลล์นะครับหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำ บ่ได้เสียค่าไฟจักบาทครับ ตอนนี้คือน้ำที่ได้จาก เครื่องสูบน้ำซัมเมอร์นะครับดูดน้ำจากพลังงานแสงโซล่าเซลล์นะครับ น้ำไหลตลอดนะครับน้ำไหลตลอดเลย ไหลดีนะครับยิ่งแดดออกแรงนะครับแดดออกจัดก็ยิ่งน้ำไหลดีนะครับ
นะครับถ้าเขาจะปั๊มน้ำ สูบน้ำบ่อปลาที่น้ำพุ นะครับเขาก็สามารถใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับคือทำสเปรย์หมอก ให้มันเย็นนะครับ เขาก็ไม่ต้องไปยุ่งกับไฟฟ้า นะครับมีแผงน้อยๆมีหยังนี่ เขาก็เฮ็ดได้ นะครับเมื่อที่เล่นสงกรานต์เนี่ย เอามาเล่นสงกรานต์กันก่อนเลยกับลุง เออ แต่อุปกรณ์มันหลายครับตอนนี้ไฟถนนนะครับหลายๆหน่วยงานเอามาใส่แล้วคือโซล่าเซลล์ อ่าหรือว่าไฟกระพริบอยู่ถนนเห็นบ่ครับ อ่าตามแยกตามจุดกลับรถ ไฟกระพริบกระพริบก็จะมีอ่าแผ่นน้อยๆอยู่ข้างหลัง
ไฟเขตสีเหลือง ไฟไฟสีเหลือง
ครับอ่าตอนนั้นใส่โซล่าเซลล์กับมีแบตเตอรี่ที่ใส่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ใส่เวลาโดนหน่อยกับยุการเก็บนะครับมันชาร์จมาหลายอ่าตัวตัวนี้รับแสงผลิตได้หลายแต่ว่าตัวเก็บหน่อยมันก็ใส่ได้หน่อย นะครับ นี่ออกมาอะไรนะครับ
เพราะว่าทำงานสองระบบอยู่ในตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันครับ ก็คือ สองเอาเอาสองอย่างมาร่วมกัน
ครับ
ครับสองอย่างมาร่วมกันอ่ามีขวดแบตต่อจากอ่าแผงเข่ามีแบตเตอรี่แล้วก็ต่อไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ใส่ได้เลยเพื่อที่ใส่แบบไฟ สิบสองโวลต์ทั้งสี่ก็ได้ เอามาร่วมกันเรียบร้อยแล้ว นะครับตอนนี้พัฒนา จังนี้ก็ ตัวนั้นบ่มีจอดิจิตอลแต่ว่ารุ่นใหม่มาก็มีจอดิจิตอลเนี่ยพอเปลี่ยน เปลี่ยนใหญ่มาแสงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ
ที่เรา
กับสิบสี่แล้วบางอันยังสิบสามอยู่ นะครับขีดสีฟ้าๆนี่ก็ขึ้นเต็มละ คันมีเงินนะครับเอา half cell สี่ร้อยสี่สิบวัตต์ขึ้นไป สองแผง อ่าคันคันคันสู้ไว้
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาล Channel นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ